สวัสดีครับ พวกเรา CNBLUE입니다.
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณดีนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ให้ทั้งสี่หนุ่มทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
네, 일단 여기 와주신 팬분들한테 한마디 해주세요.
아, 네, 여러분, 저희가 스카피올의 탬버린을 위해서 또 태국에 날아왔습니다, 여러분. 예.
ค่ะเขาก็ได้กลับมาอีกที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเปิดตัวสินค้า Scotch Puree Tenderly นะคะ
ค่ะ ให้แต่ละคนทักทายนิดนึงแล้วกันค่ะ เพราะว่าวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากเลยค่ะ
네, 각자 소개 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ ผมมินยอก ติ๊กจองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโนอาโนโนเลกิตาครับ สวัสดีครับ ผมสุนิลโรนันโดกีตาครับ สวัสดีครับ ผมเบสสมิสครับ
ทั้งสี่ท่านเนี่ยเคยมาเมืองไทยหรือยัง แล้วมากี่ครั้งแล้วค่ะ
네, 이번이 태국 몇 번째 방문이신가요?
올해 7번째 방문입니다.
ค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่ 7 ของ CN Blue นะคะที่เมืองไทยค่ะ
แล้วตั้งแต่มาเมืองไทยเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วคะ
태국에서 이제 태국에 일곱 번째 오셨는데 어디 어디 가보셨어요?
사실 방콕 밖으로는 나가본 적이 없어요. 네, 일단 시간이 없어서 태국을 잘 즐기지 못했는데 다음번에는 좀 여유 있게 와서 즐기고 싶습니다.
ก็คือเขาบอกว่ารู้สึกเสียดายมากนะคะเพราะว่ามาเยี่ยมเมืองไทยตั้ง 7 ครั้ง แต่ว่าอยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวอะค่ะ ไม่มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าถ้าคราวหน้าค่ะเขามีเวลานะคะ เขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดที่เมืองไทยด้วยค่ะ
โอ้ งั้นฝากบอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่า เรามีอีกหลายภาคเลยนะคะ มีทั้งภูเขา มีทะเล มีเชียงใหม่ก็มีพัทยาภูเก็ต อยากไปที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
네, 태국에는 이제 산도 있고 바다도 있고 되게 예쁜 도시가 많아요. 어디 특별히 가고 싶은 곳 있으세요?
저는 푸켓이라는 데 꼭 가보고 싶어요. 진짜 경치도 예쁘고 깨끗한 곳에서 휴가를 만끽하고 싶습니다. 네.
ค่ะก็คุณมินยองบอกว่าเขาอยากไปเที่ยวที่ภูเก็ตมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ทราบมาว่าที่ภูเก็ตนะคะทะเลนี่สวยมากๆเลยอะค่ะเขาเคยเห็นในภาพนะคะ แต่ว่าไม่เคยไปก็เลยอยาก
อ่ะ
ไทยค่ะ
อืมค่ะ พูดถึงประเทศไทยไปแล้วคราวนี้มาถึงอาหารไทยบ้าง อาหารไทยจานไหนที่ทานแล้วรู้สึกว่าเด็ดสุดบ้างคะ
네, 그러면은 태국 음식 중에서 가장 좋아하시는 태국 음식이 있다면 뭐가 있을까요?
저는 태국 음식 정말 좋아하는데요. 그 중에서도 똠양꿍 너무 좋아하고 볶음면 진짜 좋아합니다.
ค่ะคุณจองชินบอกว่าเขาชอบกินอาหารไทย
팟 시 아이, 파시아이, 파시아이, 파시아이 마이.
ผัดซีอิ๊วเหรอ
시.
ใช่ไหมผัดซีอิ๊ว
ก็คุณจองชินบอกว่าเขาชอบกินอาหารไทยมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเขาชอบกินต้มยำกุ้งมากนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาชอบกินประเภทผัดไทยผัดซีอิ๊วอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าอื่นๆล่ะคะ
네, 다른 분들은
저는 폼밥 폼커리를 좋아합니다. 폼밥 폼커리.
คุณมินเขาชอบปูผัดผงกะหรี่
발음이 어렵네요. 발음이 어려워요.
เขาบอกว่าสำเนียงยากมากยากมากเลย
ไหนลองใหม่อีกทีสิคะ
다시 한번 해주세요.
뽕팝 뽕커리.
ตรงนี้น่ารักมาก มีช่วยแปลด้วยขอบคุณมากนะคะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ได้ค่ะ แล้วท่านอื่นๆล่ะคะ
네, 용화 씨랑 종현 씨는요?
저는 무조건 똠양꿍입니다. 저 태 국 하 면 똠양꿍이 최고죠.
무 조 건.
ค่ะก็คุณยงฮวาบอกว่าถ้านึกถึงอาหารไทยนะคะเขาจะนึกถึงต้มยำกุ้งเป็นอาหารแรกเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าชอบกินมากนะคะแล้วก็คุณจงฮยอนก็แซวบอกว่าเขาก็ชอบกินต้มยำกุ้งเหมือนกันนะคะ
แล้วมาทริปนี้ได้กินเมนูที่อยากกินหมดทุกอย่างหรือยังคะ
네, 그럼 이번에 태국에 오셔서 드시고 싶은 태국 음식 다 드셔보셨나요?
네, 일단 지금 시간이 얼마 없어서 많이 못 먹어봤지만 또 앞으로 더 많이 올 거니까 많이 먹어볼 계획입니다.
ค่ะก็คือคราวนี้นะคะเขาบอกว่าแบบแทบไม่มีเวลาไปกินอาหารไทยเลยนะคะแต่ว่า
อุ้ยรีบไปซื้อเร็วผัดซีอิ๊วอยากกิน
เขาบอกว่าเขาจะต้องมาเมืองไทยบ่อยอยู่แล้วอะค่ะเขาบอกว่ามีเวลาเยอะเดี๋ยวเขาจะไปชิมอาหารไทยกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ มาเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวแฟนคลับเตรียมไว้ให้นะคะ มีอะไรบ้างนะปูผัดผงกะหรี่ผัดซีอิ๊วต้มยำกุ้ง
나중 에 태국 오 시면 은 꼭 얘기하시라고 드시고 싶은 거 팬분들이 다 사주실 거래 요.
팝, 팝, 팝,
ครับ
팝.
หรือชอบอะไรก็บอกออเดอร์ไว้ เดี๋ยวเอาไปให้ที่สนามบินนะคะ
드시고 싶은 거 있으시면 미리 말씀해 주시래. 이따 공 항에 배달해 주신대요.
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนกลับเขียนออเดอร์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ที่สนามบินนะคะ
나 중 에 꼭 써주시고 가시 래 요.
네, 알 겠습니다. 팝,
ได้ค่ะ
อ่ะ
팝.
คราวนี้มาถึง การมาประเทศไทยครั้งนี้นะคะ มาในฐานะของการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Scotch Puree 10 Berry มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
네, 이번에 처음으로 태국에서 스카피오레 텐베리 광고를 찍으셨잖아요. 그리고 광고 모델이 되셨잖아요. 기분이 어떠세요?
일단 건강 음료의 모델이 됐다는 거에 대해서 되게 영광이고 그것도 저희 한국이 아닌 태국에서 그렇게 모델로 쓸 수 있어서 정말 영광이었습니다. 네.
ค่ะเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณสกอตนะคะที่เลือก CN Blue มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมาก ที่เขาได้มาถ่ายโฆษณาแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่ต่างประเทศนะคะ
네, 그리고 네.
เขาบอกว่าอย่าลืมสนับสนุนให้กับ CN Blue แล้วก็ Scotch Puree Ten Berry ด้วยค่ะ
아, 그리고 좀 전에 스카피오레 탬버린 마셨잖아요. 아, 한 분 한 분 다 볼 수 있어서 너무 좋아요.
คุณยงฮวาบอกว่าเมื่อกี้อะค่ะเขาได้ดื่ม Scotch Puree Ten Berry ไปแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกว่าสายตาเขาเนี่ยดีขึ้นทันทีเลยนะคะ เห็นทุกคนแบบชัดมากนะคะ
ข้างล่างก็บอกว่ากินแล้วเหมือนกันก็เลยเห็น CN Blue ชัดด้วยนะคะ ค่ะ
팬분들도 미리 드시고 오셨대요. 잘 보이려고.
ได้ลอง Scotch Puree 10 Berry แล้วเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
네, 방금 이거 드셔보셨잖아요. 어떠셨나요? 맛있었나요?
일단 맛이 너무 새콤달콤하고요. 정말 건강함을 마시는 그런 느낌? 아, 정말 좋은 것 같아요.
คือเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มันไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากรสชาติกำลังพอดีนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่ารู้สึกว่าแบบพอดื่มไปอะค่ะรู้สึกว่าสายตาดีขึ้นทันทีเลยนะคะ
ค่ะ